มีหนึ่งสายทางบ้านนะครับ standby เรียบร้อยแล้วชีคนนี้ก็ร้อนอกร้อนใจมาพูดคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับคุณเนยสวัสดีด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พอดีเนยอยากจะปรึกษาคุณหมอค่ะเกี่ยวกับผ้าอนามัยเนยเป็นคนที่ชอบใส่ผ้าอนามัยแบบสอดมากแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
ทุกๆครั้งเนี่ยเวลาเราจะถอดอะเนยก็จะดึงมันออกได้ทุกๆครั้งแต่คราวนี้มันมีปัญหาอยู่ครั้งหนึ่งตรงที่ว่าเนยไม่สามารถเอามันออกได้หามันไม่เจออะค่ะไม่รู้ว่า
อืม
อ๋อ
มันหลุดเข้าไปข้างในหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกังวลใจค่ะว่ามันสามารถหลุดเข้าไปได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับช่องคลอดของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอ้มันหลุดเข้าไปได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะค่ะ จริงๆแล้วก็คือช่องคลอดของผู้หญิงเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นเหมือนกับกระบอกสูบนะคะเหมือนกระบอก
ค่ะทรงกระบอกยาวๆ
ทรงกระบอกแต่ว่าด้านหลังมันลึกกว่าด้านหน้า
ค่ะ อืม
คือจะมีปากมดลูกยื่นออกมาทีนี้ด้านหลังจะลึกกว่าเวลาสอดส่วนใหญ่ก็จะสอดเข้าไปด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
ต้องสอดลึกเข้าไปเยอะไหมครับ
ก็สอดจนชนปากมดลูกแล้วดันไปข้างหลังนะคะ
ครับ
ค่ะ
มันก็จะดูด น้ำประจำเดือนออกมานะคะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้บางทีเนี่ยสายเชือกเนี่ยมันม้วนเข้าไป
ครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็ไปพองข้างในเอาออกไม่ได้
อืม
อืม
นะคะฉะนั้นถ้าลองสงสัยว่าผ้าอนามัยหลุดเข้าไปก็ไปพบแพทย์
อืม
นะคะจริงๆไม่ต้องแพทย์ก็ได้เจ้าที่อนามัยเจ้าที่ชุมชนพยาบาลก็ได้นะคะใ
ครับ
ค่ะ
ห้เขาดูนะคะถ้าเราสามารถเอาออกเองได้ก็คือเอามือเข้าไปล้วงควักออกมา
ค่ะ
อืม
แต่บางทีก็ล้วงไม่ชำนาญนะคะก็ไปตรวจดูแล้วก็เอาออกมา
ไม่ได้
ฉะนั้นสายมันหลุดเข้าไปข้างในไม่เป็นไร
ของคุณเนยนี่หลุดมานานหรือยังคะแล้วก็ได้ไปตรวจพบสูตินรีแพทย์หรือยังเอ่ย
ยังไม่ได้ไปอะค่ะก็หลุดมาหลายวันแล้วนะแต่แบบมันก็มีความรู้สึกปกติแต่ว่าล้วงแล้วมันหาไม่เจออะ
ค่
ใช่
<laughs>
ะ
แต่ค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันหลุดเข้าไปหรือว่ามันหลุดตอนที่เราทำกิจกรรมตอนเราเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ออกมา ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันหลุดออกมาง่ายไหมครับ
ก็เลย
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หลุดง่ายแต่ก็มีค่ะโดยเฉพาะคนที่สอดไม่ลึก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะสอดเข้าไปกึ่งๆกลางๆอาจจะหลุดออกมาได้บ้าง
อืม
นะคะแล้วประมาณ30ปีก่อนนะคะผ้าอนามัยแบบสอดนี่มีคุณหมอผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อยู่อเมริกา
ฮะ
สอดแล้วลืม
โอ
โอ้้
ค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
สอดแล้วลืมพอลืมปุ๊บ หลังจากที่สอดเกิน24ชั่วโมงพวกนี้ก็จะมีเลือด นะคะ
สกปรก
มีเชื้อโรคเข้าไปปรากฏว่าช่องคลอดมีแผลปุ๊บเชื้อโรคเข้าไปในแผล
ค่ะ
อืม
เข้าไปในกระแสเลือดเกิดการช็อกขึ้นมานะ
อืม ค่ะ
โอ
คะเรียก้ว่า ติดเชื้อทางกระแสเลือด
ค่ะ
เออ
Toxic Shock Syndrome เสียชีวิตค่ะ
เหรอครับ
โอ้
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เตือนกันมาก
ค่ะ
อืม
นักศึกษาแพทย์สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ก็จะเตือนกันมากว่าผ้าอนามัยแบบสอดเธออย่าลืมไว้นะ
24ชั่วโมงเห็นผลเลยครับมีกลิ่นเลย
24 ชั่วโมงก็ดมดูเลยค่ะกลิ่นมาเลย
อ๋อกลิ่นมานี่คือค้างอยู่ข้างในแต่ถ้าเกิดไม่มีกลิ่นเนี่ยไม่น่าจะมี
ค้างอยู่ข้างใน ใช่แต่ว่า
แต่ต้องให้คุณหมอดู
ใช่ค่ะเพราะถ้าค้างข้างในนี่โอกาสที่จะอักเสบติดเชื้อจะสูงและทำให้ปากมดลูกเป็นแผลได้
แล้วก็เข้ากระแสเลือดได้ โอ
ปากมดลูกอักเส้บได้นะคะ
ดูแลช่องคลอดนะคะไม่ใช่ที่ฝากของที่เก็บของนะห้ามมีอะไรตกค้างอยู่ใน
ครับ
โอ้ค่ะใช่ค่ะและจริงๆช่องคลอดนี่เก็บของได้เยอะนะคะเก็บได้
นั้น อ่า
อืม
เป็นลิตรๆเลย
เหรอฮะ
ว้าว
ใช่ค่ะไม่ใช่เก็บได้น้อยๆแต่ไม่ใช่ที่เก็บของนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะไปตรวจเช็คนะคุณเนยนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณเนย
ครับสวัสดีครับ
รักคืออะไร